สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมมือกับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม สำรวจวิจัยและพัฒนานวัตกรรมด้านพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ยกระดับประสิทธิภาพการใช้พลังงาน และเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานสะอาดให้มากขึ้นค่ะ
นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พลโทอภิชาติชัยดา เจ้ากรมการพลังงานทหาร ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือ ด้านการสำรวจวิจัย พัฒนานวัตกรรมด้านพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม การลงนามบันทึกความเข้าใจในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาแนวทาง การดำเนินโครงการพัฒนาเทคโนโลยีด้านพลังงานทดแทน และการอนุรักษ์พลังงาน โดยเทคโนโลยีที่เหมาะสมมีประสิทธิภาพสูง โดย PEA พร้อมสนับสนุนการให้ความรู้ในหลักวิชาการ การสำรวจออกแบบและนำเสนอโครงการ ตลอดจนการให้บริการด้านต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและ PEA บรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกัน โดยจะมุ่งเน้นพัฒนาระบบดิจิทัลเพื่อรองรับพลังงานสะอาด พร้อมกับเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายระบบไฟฟ้าอัจฉริยะ ซึ่งทั้งหมดจะนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านพลังงานที่ทันสมัยมาปรับใช้ ความร่วมมือครั้งนี้ยังสอดคล้องกับการดำเนินงานของ PEA ที่คำนึงและให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาด ตามเป้าหมายแผน Carbon Neutrality Roadmap เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก มุ่งสู่นโยบาย Carbon Neutrality ปีคศ สองพันห้าสิบ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ในการพัฒนาการให้บริการพลังงานไฟฟ้า และดำเนินธุรกิจ เพื่อตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนและหน่วยงานภาครัฐ
ความร่วมมือของทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นในการพัฒนาพลังงานสะอาดในหน่วยงานภาครัฐ โดยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ช่วยยกระดับและเพิ่มการใช้พลังงานสะอาดให้มากขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลด้วยค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ